แกงหน่อไม้ก็แซ่บ
มื้อนี้มาแกงหน่อไม้กันเด้อค่ะ หน่อไม้ของแม่ป้าก็สิทุบๆก่อนค่ะ ทีนี้ก็เอาใบยะนางมาปั่น ปั่นแล้วก็กรองลงไปแบบนี้ล่ะจ้ะ ใส่น้ำยะนางหลายๆ ใส่น้ำปลาแดกลงไปค่ะ น้ำปลาแดกของเราก็เป็นน้ำปลาแดกที่ต้มแล้วเนาะจ้ะ เอาใส่พอดี ใส่หลายเกินไปก็สิเค็มเนาะค่ะ ใส่ปูนำค่ะ ปูสดเด้อจ้ะเพื่อนๆ เอาใส่ตู้เย็นไว้โดนแล้วเอาความหอมมันเนาะ ใส่พริกหลอลงไปนำค่ะ พริกหลอหรือว่าพริกลูกโดดนั่นล่ะจ้ะ สุดท้ายก็ใส่ผักขาลงไปค่ะ คนๆให้เข้ากัน พอสุกแล้วเรียบร้อยก็เอามากินได้เลยจ้าเพื่อนๆ แซ่บแซ่บค่ะเพื่อนๆ เบิ่งความน่ากินของแกงหน่อไม้ใส่ปูเนาะค่ะ ใส่ผักขานำค่ะ
แกงหน่อไม้แล้วล่ะจ้าเพื่อนๆ แกงหน่อไม้ใส่ผักขา ใส่ปูนานำจ้าเพื่อนๆ นี่ปูนาน้อย ส้มปลา ใส่เอาความหอมมันซื่อๆค่ะ ข้าวเหนียว โอ้ย คิดอยากหลายมื้อแล้ว แกงหน่อไม้ใส่น้ำยะนาง อันนี้ก็สุกแล้วค่ะ อบเอา เผ็ด บักพริกเผ็ด ส้มปลา แซ่บหลาย แกงหน่อไม้ก็แซ่บ ส้มปลาเนื้อผุยดีๆ เอาไปอบเอา <coughs> กระเทียม <coughs> ยังฮ้อนอยู่ ชะอมหรือว่าผักขาบ้านเฮาเนาะค่ะ น้ำนัวดีคัก ส้มปลานี่ก็แซ่บคัก ค่ะ ก็เอาส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ